สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ช่วง Thailand Family Day วันนี้เราสามคนจะมาบุกถ้ำเสือกันค่ะ ที่คุ้มเสือแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมน่าตื่นเต้นในวันนี้ก็คือการพาน้องอันดามาเรียนรู้วิถีชีวิตของเสือ สัตว์ป่าที่ขึ้นชื่อได้ว่าดุร้ายที่สุด บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปดูกันค่ะ คุ้มเสือหรือ Tiger Kingdom เป็นสถานที่ที่ผู้มาเที่ยวชมสามารถใกล้ชิดกับบรรดาเสือตัวเล็กตัวใหญ่จะเข้าไปนั่งเล่นด้วยก็ยังได้นะคะ น่าตื่นเต้นสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากจะเข้าไปใกล้ชิดกับเสือตัวไหน ที่นี่จะมีให้เลือกสามขนาด เล็ก กลาง และก็ใหญ่ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะได้รับอันตราย เพราะว่าเสือที่นี่ได้รับการฝึกมาและคุ้นเคยกับมนุษย์เป็นอย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นน้องอันดาก็สามารถเข้าไปเล่นกับเสือได้อย่างใกล้ชิดค่ะ ตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเสือเป็นสัตว์ดุร้าย แต่พอได้มาลองใกล้ชิดกับเขา ทำให้เห็นนะคะ ว่าเขาก็พร้อมที่จะเป็นมิตรกับเราเช่นกัน ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำหรับประสบการณ์การท่องเที่ยวทั่วไทย ที่แสนประทับใจของครอบครัวเราค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพราะเมืองไทยมีดีที่คุณไม่ควรพลาด สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ พบกับเราสามคนในรายการ Family Day วันนี้เราสามคนอยู่กันที่ปายค่ะ
และตอนนี้นะคะเราสามคนกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอปาย
ครับ
เดินทางด้วยสายการบินการแอร์นะคะ ใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบห้า นาทีจากเชียงใหม่ไปปาย
ถ้าขับรถก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหิมะโค้งไม่รู้ใช่ทำให้แบบมึนหัว
โค้งเยอะมาก
เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วในการท่องเที่ยวนะคะ สายการบินการแอร์ค่ะ
สำหรับทริปนี้เราเดินทางมาที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยสายการบินการแอร์ สายการบินภายในประเทศที่เปิดให้บริการในเส้นทางภาคเหนือและภาคอีสานโดยเฉพาะค่ะ สำหรับเด็กทารกที่มีอายุต่ำกว่า สอง ปี ทางสายการบินไม่คิดค่าเดินทาง แต่ถ้า สอง ปีขึ้นไป มีอัตราเดียวกับผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ การบริการของพนักงานยอดเยี่ยม แถมยังมีการทำงานรวดเร็ว สายการบินการแอร์ ได้ใจฝ้ายและครอบครัวเราไปเต็มๆค่ะ
ถึงแล้วครับอำเภอปายครับแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมที่สุดนะครับของภาคเหนือนะครับใครมาภาคเหนือไม่มาปายก็พลาดนะ
ไม่ไม่ไม่ ใช่ค่ะ และตอนนี้ก็ขอขอบคุณสายการบินการแอร์ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราเดินทางโดยสวัสดิภาพมาถึงปายเรียบร้อยแล้วค่ะ
นุ่มสุด
ใช่ค่ะ และนั่งปลอดภัยด้วยเนาะ
ๆครับผม
เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ปายกันดีกว่าว่าที่นี่มีที่อะไรให้เราเที่ยวกันบ้างไปค่ะ
ครับ
สำหรับเดย์นี้เราเลยคิดว่าจะพาน้องอันดามาเที่ยวที่หมู่บ้านวัฒนธรรมจีนยูนาน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราพามาเที่ยวกันที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนยูนานนะครับที่อำเภอปายครับ
ใช่ค่ะ อากาศดีนะ แล้วก็แต่ว่ามีแดดพอประมาณ เดี๋ยวเราเดินดูค่ะ ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มีอาหารที่เป็นของจีน อาหารจีนนะคะ แล้วก็มีแบบที่ถ่ายรูปเล่น เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
สิ่งที่สังเกตได้ก่อนจะเดินเข้าไปชมบรรยากาศก็คือ ภายในหมู่บ้าน บ้านแต่ละหลังจะเรียงตัวใกล้ๆกัน สร้างขึ้นจากดิน ดูสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะ น่าสนใจมากๆค่ะ เนื่องจากเป็นหมู่บ้านชาวจีน สถาปัตยกรรมต่างๆ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านจะเป็นลักษณะวัฒนธรรมจีนเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม นอกจากเป็นหมู่บ้านที่เปิดให้เราได้เข้าชมและศึกษาแล้ว ครอบครัวใดที่อยากศึกษาวิถีชีวิตชาวบ้านให้เต็มอิ่ม สามารถเลือกพักที่นี่ได้ด้วยนะคะ ไฮไลท์ของการมาเที่ยวที่หมู่บ้านวัฒนธรรมจีน นอกจากจะได้เที่ยวชมหมู่บ้านและวิถีชีวิตของชาวบ้านแล้ว อีกอย่างที่พลาดไม่ได้ก็คืออาหารจีนยูนาน เขาว่าที่นี่เด็ดมากๆ เราไปลองชิมกันค่ะ
หลังจากที่เดินเล่นแล้วก็ช้อปปิ้งมาเบาๆบ้าง
อืม
ตอนนี้เราก็มาเติมพลังค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารชุมชนจีนยูนานนะครับ ก็เป็นอาหารแบบจีนยูนานเลยนะครับ มีทั้งอาหารชุดนะครับ ชุดละพันห้าพันสองก็เลือกกันไปได้ แล้วก็เป็น à la carte สั่งเป็นจานๆก็ได้นะครับ เราก็สั่งไปแล้วสักสี่ห้าอย่างมาลองชิมดู
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่หนุ่มสั่งอะไรไปบ้าง
ครับไม่รู้รสชาติจะเป็นอย่างไรเราไม่เคยทานแบบ original แบบนี้เหมือนกัน ลองดูครับ
ที่ร้านนี้เสิร์ฟอาหารจีนยูนานแบบต้นตำรับ ซึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้ก็คือขาหมูหมั่นโถ ที่ใครมาก็ต้องสั่งทุกโต๊ะ น่าทานมากๆค่ะคุณผู้ชม
แพะแดดเดียว
จ้า ร้อนนะ ไก่ดำครับ
ยำสาหร่ายสด
ไก่ดำถ้วยละร้อยแปดสิบบาท จริงๆถือว่าถูกนะคะ
อาหารจีนยูนานจะไม่เผ็ดและไม่มีรสจัดมาก เพราะฉะนั้นน้องอันดาก็สามารถทานได้สบายเลยล่ะค่ะ
มาเที่ยวที่อำเภอปายทั้งทีนะครับ ก็ไม่ควรที่จะพลาดที่จะมาสักการะบูชาพระแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดน้ำฮูครับ ที่นี่เขาบอกว่ามีเรื่องเล่าว่ามีน้ำออกจากเศียรพระ จริงเท็จอย่างไรแอมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเรามาสักการะบูชาพระนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ ที่นี่ก็มี มีประวัติของวัดน้ำฮูแล้วก็พระพุทธรูปอุ่นเมืองให้ได้อ่านด้วยนะครับ ก็อ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับวัดน้ำฮูตั้งอยู่ที่อำเภอปายนะครับ ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ โดยพระครูบาศรีวิชัยนะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสได้มาอำเภอปายนะครับเองก็อยากให้มาสักการะบูชาด้วยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ เดี๋ยวจะลองไปขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อเพื่อพรมสักหน่อยเอาของดีกลับบ้าน เราต้องมาให้ถึงที่ครับ ได้แล้วครับ ขอให้บูชานะ
สำหรับสถานที่ต่อไปที่เราเลือกก็คือ วัดพระธาตุแม่เย็น นอกจากจะพาน้องอันดามาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว ที่นี่ยังขึ้นชื่อว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอปาย เราไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ที่นี่คือพระธาตุแม่เย็นครับ ผมมากราบพระ ตั้งใจจะมากราบพระให้ได้ ที่ผมเพิ่งได้กราบสักการะไปนะครับ ก็คือพระพุทธโลกุตระมหามุนีนะครับ ที่อำเภอปายเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังสร้าง ไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าถ้าใครที่มาที่นี่ก็จะต้องเดินขึ้นบันไดค่อนข้างสูง กี่ขั้นไม่ได้นับครับ แต่สูง นะครับ แต่ว่าก็ยังมีผู้ที่มีความศรัทธาเดินขึ้นมากราบสักการะทั้งทั้งที่ตอนนี้ทั้งหมดของบริเวณนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็อีกไม่นานผมเชื่อว่าคงจะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์และสวยงามก็คงจะได้มากราบสักการะอีกสักครั้งนะครับ ใครที่มาที่นี่ก็ อยากให้ขึ้นมากราบสักการะ
ในวัดพระธาตุแม่เย็นมีเจดีย์โบราณที่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างในสมัยใด วัดจะตั้งโดดเด่นอยู่กลางหุบเขา สังเกตเห็นได้ง่ายมากๆค่ะ ถ้ามาในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน คุณจะได้เห็นวิวอันสวยงามของเมืองปาย ในยามเย็นแบบเราสามคน ตรงที่เรากำลังยืนอยู่นี้สวยจริงๆค่ะ ยิ่งได้ชมพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าไปด้วยกัน โรแมนติกสุดๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นนะครับเป็นภูเขาเป็นหลายๆชั้นหลาย layer มากแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตก รับขอบ ภูเขาด้านหลัง เห็นวิวของเมืองนี่หมดเห็นหมอกเห็น สวย นะครับ ให้กราบผ้าด้วยได้ชมวิวสวยๆด้วยยามเย็น คุ้มมากครับ
ตลาดนัดคนเดินถือเป็นไฮไลท์ที่ทำให้ใครๆก็อยากมาเที่ยวที่ปาย ตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึงเกือบเที่ยงคืน เราจะเห็นนักท่องเที่ยวเดินช้อปปิ้ง ชมบรรยากาศกันเต็มถนนทั้งเส้นตลอดเลยล่ะค่ะ ที่ตลาดคนเดินเป็นศูนย์รวมของที่ระลึกและอาหารกินแบบคนเหนือ รวมทั้งการแสดงต่างๆ ที่มีให้ชมตลอดเส้นทาง จึงดูคึกคักเป็นพิเศษ
ตอนนี้เรามีข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการมาท่องเที่ยวปายครับ ถ้าคุณเดินทางโดยรถยนต์นะฮะ เจ็ดร้อยหกสิบสองโค้ง เขาบอกไว้ที่กางเกง
ร้านค้าต่างๆ จะเต็มไปด้วยของเก๋ๆ ที่เป็นของเฉพาะถิ่น ที่ขาดไม่ได้ก็คือเสื้อยืดเมืองปายนี่ล่ะค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ
เวลามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องห้ามห้ามพลาดเด็ดขาดนะคือการ ซื้อเสื้อสกรีน แบบนี้ นะครับ สวัสดีครับช็อกโกแลตฟองดู อ๋อผลไม้หลายชนิด ไม้ละยี่สิบเองครับไม่แพงเลย
ใครที่อยากลองชิมอาหารท้องถิ่นก็มาที่นี่เลยนะคะ มีให้เลือกมากมายจริงๆค่ะ หรืออยากจะทานของหวานขนมเค้กที่นี่ก็มีอีกเช่นกัน สำหรับใครที่ชอบของขายแบบไอเดียแปลกๆ ก็ควรมาเดินที่นี่ที่เดียวเช่นกันค่ะ
ไปดูทางนี้ดีกว่าครับเอาตังค์ทอน
ได้มาแล้ว เครสเบอร์รี่ เครปเบอร์รี่ เป็นผลไม้โครงการหลวงค่ะ ที่กรุงเทพจะหาซื้อไม่ได้ ร้านนี้เป็นรองเท้า แบบคล้ายๆรองเท้าคาวบอยเนาะ
คือทำหนังนะครับเป็นรองเท้าหนังเป็น handmade นะครับ ก็คือมีแบบเฉพาะดูดูเฉพาะทางมาก สวยดีเท่ดีครับ
โอ้คนดีได้ยินไหมเสียงกีตาร์เสียงเพลงที่ร้องให้ฟังเมื่อครั้งที่เธอได้มาก่อนลมหนาวจะลารีบกลับมาเมืองป่า
เจ๋งอ่ะชอบป่ะ ไม่ชอบมันจะจมูกบี้ลูก
อันนะ ตึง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 
เฮ้ย
ตึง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 
หน้ากากเสือมาแล้ว
อ๋อเหรอ
จีวาแปลงร่างทำท่าแปลงร่างดิ ช่วยอ่อช่วยอ่อ
แอบมาเปิดร้านอยู่ที่ปาย
ทำไมทำอย่างนี้ไม่บอกกันนะ มาเปิดร้านที่ปายด้วย ฝ้ายลีลาดา
อากาศดีๆในอำเภอปายทำให้น้องอันดาวันนี้ดูกระปรี้กระเปร่า พร้อมจะช้อปปิ้งกับหม่ามี้และคุณพ่อได้เต็มที่เลยล่ะค่ะ
ยิ้มไว้เธอเฮายิ้ม ยิ้มแล้วสบายใจ อากาศจะฮ้อนสักเท่าใด ก็เย็นใจด้วยหอยยิ้ม หยาดฝนหล่นเป็นสายเดี๋ยวฟ้าก็ใสเธอเห็น ยามหนาวแผ่วลมเย็น ยังอบอุ่นในหัวใจ
สำหรับ day นี้ก็เป็นอีก day หนึ่งที่เราได้เดินทางมาสัมผัสเสน่ห์แห่งเมืองปายไปพร้อมๆกันทั้งครอบครัว ได้เห็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ได้เห็นความแตกต่างที่ทำให้เราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และความทรงจำดีๆ กับอีกหลากหลายชีวิตในหมู่บ้านวัฒนธรรมจีนยูนาน ปิดท้ายด้วยการพาน้องอันดามาเดินเที่ยวที่ถนนคนเดิน ระหว่างที่เราเห็นเขายิ้ม มีความสุข ก็รู้สึกชื่นใจไปด้วยค่ะ หวังว่าเมื่อคุณมากับครอบครัวจะรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า เราก็ยังอยู่ที่ปายเหมือนเดิมค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้น ติดตามชมให้ได้นะคะ สำหรับเดย์นี้ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย